สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้พาทัวร์ก็ได้ไปกินปิ้งย่างก็มีอาจจะมีคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าไปกินปิ้งย่างที่ต่างต่างประเทศเป็นแบบไหนนะคะวันนี้ก็จะทำกับข้าวมาดูกันว่าพาทัวร์จะทำกับข้าวอะไรวันนี้ทำง่ายๆทำง่ายๆแล้วก็กินกับข้าวที่เป็นกับข้าวที่เหลือจากเมื่อวานด้วยแกงเขียวหวาน แล้วก็มีลาบเนื้อ ลาบเนื้อแล้วก็ทอด ทอด เขียดเขียดแห้งปลาหมึกแห้งแล้วก็เนื้อแดดเดียว แล้วก็มีปลาหวานด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพาทัวร์ก็ทำกับข้าวง่ายๆเลยนะคะวันนี้น้ำมันไม่ร้อนเลย เดี๋ยวรอน้ำมันปลาหมึกนะคะปลาหมึกแห้ง ทอดปลาหมึกก่อนทอดนี่ก่อน เสร็จแล้วไม่ต้องทอดเยอะ ปลาหวาน ปลาหวานงาอันนี้ก็ทอดง่าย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 ๆไวๆน้ำมันไม่ร้อนนะ แต่ดูเหมือนมันแรงมากเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องอันนี้มาก เดี๋ยวมันจะไหม้ช็อตเด็ดนี่เลยค่ะ ช็อตเด็ดคือเขียดน้อย เขียดน้อยนะคะ <laughs> ที่พูดว่าเนื้อไม่ใช่นะคะ เนื้อไม่ อันนี้เนื้อไม่ได้ทอดนะคะ เนื้อแห้งไม่ได้ทอด ได้ที่แล้วค่ะ เรียบร้อย กินข้าวด้วยกันนะคะ ไม่เหลือสักตัว ไม่ให้เหลือสักขา <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปะถั่วก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งเป็นตัวให้พี่น้องทุกคนเลย ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ มันก็เป็นคลิปสั้นๆของพาทัวร์เพื่อจะให้ทุกคนได้ทานข้าวได้รับเป็นตัวของพาทัวร์นะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทานข้าวให้อร่อย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ